เอาตัวหน้าบอง
จะเอานกพระเตี้ยนั่นเองจ้ะ
เอ๊ะกาแฟกาแฟโยตอ้อยหอยโบ
แต่เด้งยังจะได้เอาแม่เพื่อไม่ถ้ามันต้นยมออยแต่เด้ง
อ๋อทงไงเบ
จ้า
ไงเบเด้อ
จ้า
ไอ้ท่านของตัวนี้เอาแต่ถ้ากิเพอตัวกี่เกิดอย่างน้ายบันกี่สร้างเฮยสร้างตีดกี่สรุลครูนรวย
จ้าอย่าพ่อเตาสโรสลูนเฮ้ยแล้วก็แม่เพอพองจ้ะมันแม่ทามันเซานุ่ม
อ๋อ
ไปเริ่มนุ่มนุ่มจ้าแม่นุ่มจะโลดเลยนะถ้าเพอมันเต้านุ่มแต่นุ่มมาน้อง
จ้าเจ้าเอากี่เกิดด้วยเจ้า
แต่เอาถ้าพ่อเต้าสนอมถ้าอย่างกีฬามันชื่อจึงคือไอมันชื่อจะแก้เยเด้งหรือใส่เจนเอง
อ๋อ
จ้า
เออเออเออแต่แม่กี่ก็เพิ่ประจำไม่ทำแม่แม่โอ้ยแม่โอ้ยคนแต่เอียบช่วย
สมฮอนจ้ะ
เยฮอน
จ้า
โอเคโซยกุรกาโน
จ้ากุรกาจ้ะ
เออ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 งั้นให้แท้เบ้บอง
จ้าจ้า
ครับครับครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้า